สวัสดี ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ อีกแล้วค่ะแต่นี้หนักกว่าเดิมค่ะ เห็นไหมคะ มีลมด้วยนะคะ ตกหนักมากเลย นี่ นี่นะคะ ตกหนักมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ บ่ายโมงนะคะ นี่นะคะ ตกหนักมากเลยค่ะ ฟังเสียงฝนกันนะคะ น้ำเริ่มขังแล้วค่ะ ระบายไม่ทันนะคะ น้ำเริ่มขังนะ ถ้าตกแรงแบบนี้น้ำมันจะขังอย่างนี้นะคะ ระบายไม่ทันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตกแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ่ายรอบบ้านแล้วนะคะ ถ่ายด้านข้างด้านหน้านะคะ นี่ด้านข้างขวามือค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะเพื่อนๆ แรงมากเลยนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ว่าเม็ดฝนแรงไม่แรงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เม็ดฝนขาวโพลนเลยนะคะ แถมมีลมมาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ขาวโพลนหมดเลยค่ะ เม็ดฝนนะคะ ขาวโพลนหมดเลยค่ะ เม็ดฝนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขาวโพลนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ขาวๆนี่คือเม็ดฝนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอเคนะ ตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ตกอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มนองแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเริ่มนองแล้วค่ะ นี่นะคะ คือถ้ามันตกแรงแล้วน้ำมันไหลไม่ทัน มันก็จะค่อยๆไปอย่างนี้นะคะ น้ำเริ่มไหล เริ่มนองแล้วนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ